สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้เมนู จะต้มหอยตำแตงพี่น้อง จะต้มหอยถ้าจะให้อร่อยเนาะจ้ะ ดับกลิ่นคาว จะต้มใส่ใบมะขามอ่อนเด้อจ้า ต้มหอยใส่ใบมะขามอ่อน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง จะใบมะขามอ่อนเด้อพี่น้อง ใบมะขามอ่อน จะต้มใส่หอย เมนูมาจ้า มาจ้า ตำแตงแซ่บๆ เนาะพี่น้อง มาจ้า มา ต้มหอยตำแตง หอยกะได้มาแต่อันต้งผาล่ะพี่น้อง จะได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาเนาะจ้ะ แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ จ้ะ เมนูบ้านๆ เด้อพี่น้อง เมนูบ้านๆ จ้ะ มีหอยพี่น้อง หัวหอย จะหอยบ้านๆ เนาะพี่น้อง เพราะหอยธรรมชาติ เฮาต้งผาได้ ได้ 2 นาที 2 นาที อันนี้ใบมะขามอ่อนนะจ้ะพี่น้อง ใบมะขามอ่อน เอามาต้มใส่หอยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ต้มหอยตำแตงแซ่บๆ เมนูบ้านๆ